สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆ ท่านครับ ครับ มื้อนี้เช้าของวันที่ 9 ครับ วันที่ 9 ธันวาคม 2566 ครับ เดินทางมาใกล้ถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับ FC ก็พยายามจับตาแนวทางตัวเลขแต่ละสำนักนะครับ ว่าสำนักใดน่าติดตามนะครับ เฮาก็จั่งตาม สำนักใดบ่น่าติดตามก็ปล่อยผ่านนะครับ ทางช่องก็อยากให้ FC มีโชคมีลาภกันสุขคนนะครับ จึงได้เสาะหาแนวทางจากสำนักต่างๆ มาให้ สำนักที่ว่าเด็ดว่าดังนะครับ เอามาฝากมาต้อน FC คุณพ่อคุณแม่กัน ครับ มื้อนี้ครับกะคือเก่าคือเดิม พ่อตี๋ครับกลับมาแล้วนะครับ หลังจากห่างหายกันไป 2-3 งวดนะครับ พ่อตี๋กลับมาแล้วนะครับ พ่อตี๋ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ งวดประจำวันที่ 16 ครับ 16 ธันวาคม 2566 ที่จะถึงนี้ครับ แนวทางตัวเลขของพ่อตี๋นะครับ สิถืกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันส่ำใดนะครับ เข้ามาเบิ่งมาชมครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง สิได้มีกำลังแรงใจนะครับ หาคลิป และการแนวทางเด็ดๆ ดังๆ จากสำนักต่างๆ มาฝากมาต้อน FC กันนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ สิพา FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับของพ่อตี๋กันนะครับ พ่อตี๋นะครับ ถ้าผู้ใดเป็น FC เก่ากะคือสิรู้กันดีอยู่นะครับ เพราะว่าพ่อตี๋เคยออกทางช่องเฮาก็ถือว่าหลายงวดพอสมควรนะครับ แล้วก็พ่อตี๋ก็ห่างหายไป 2-3 งวดนะครับ เนื่องจากพ่อตี๋ติดภารกิจบ่มีเวลาคำนวณตัวเลขแนวทางให้นะครับ มื้อนี้พ่อตี๋ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วนะครับ มาเบิ่งสดๆ นำกันนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับ สิเขียนให้เบิ่งสดๆ กันเด้อครับ ตอนนี้ก็ช่วงเช้ายังบ่ทันได้ออกไปไสนะครับ ยังบ่ออกไปไส ก็เลยสิเอาแนวทางของพ่อตี๋มาฝากมาต้อน FC กันก่อนนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลสิเขียนให้เบิ่งนะครับ เขียนสดๆ กันเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นเด้อครับ กะช่วงแอดวิไลเขียนอยู่นี่กะเขียนตามเลยก็ได้นะครับ เขียนตามเลยครับ หลังจากคลิปต่างๆ ที่ทางแอดวิไลนะครับ ได้ปล่อยไปแล้วนะครับ ก็ย้ำกันอยู่ตลอดนะครับ บางสำนักเพิ่นอาจสิปล่อยมานะครับ เป็นคลิปเดียว ก็ให้ FC คุณพ่อคุณแม่เบิ่งคลิปย้อนหลังนำ ย้านลืมนะครับ ย้านลืม และก็บางสำนักก็อาจสิมีโค้งสุดท้ายกันอยู่นะครับ นะครับ มาเบิ่งนำกัน เดี๋ยวปรับมุมกล้องให้คุณพ่อคุณแม่นำนะครับ ครับ พ่อตี๋ 16 ธันวาคม 66 นะครับ แนวทางเป็นบนล่างเด้อครับ FC แนวทางเป็นบนล่างนะครับ บนบวกล่างนะครับ นะครับ มาเบิ่งนำกันนะครับ คู่แรกครับ 50 52 72 ครับ 70 และมีตัวกันครับ สองคู่นะครับ ตัวกันนะครับ กันไปที่ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับ เขียนไปนำเลยนะครับ กันครับ มีกัน มี 6 4 62 ชัดเจนบ่เนาะครับ FC ครับ อ๋อ นี่ครับ พ่อตี๋นะครับ <coughs> บ่มีสถิติเก่าเด้อครับ FC นะครับ ขอบอกนะครับ พ่อตี๋บ่ได้ส่งสถิติเก่า เพราะว่าพ่อตี๋ก็เคยลงทางช่องเฮาอยู่ เพียงแต่ห่างกันไป 2-3 งวดนะครับ FC ถ้าเป็น FC ประจำก็คือสิรู้กันดีนะครับ 2-3 งวดที่ผ่านมานะครับ พ่อตี๋บ่ได้ส่งแนวทางย้อนหลังมาให้เบิ่งนะครับ ครับ ตัวเลขก็สิประมาณนี้นะครับ มักชอบกันบ่ ถูกอกโดนใจบ่นะครับ บนล่างนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นครับ มี 50 ครับ 52 72 70 กันสองคู่นะครับ ก็คือ 64 62 นั่นเป็นตัวกันของพ่อตี๋นะครับ 16 ธันวาคม 2566 นะครับ มักชอบแคปหน้าจอไว้ บ่มักปล่อยผ่านนะครับ ทางช่องเฮานำเสนอเป็นแนวทางนะครับ คุณพ่อให้มาเป็นแนวทางนะครับ FC คอมเมนต์มานะครับ อยากให้ทางช่องเฮาไปติดตามสำนักใด เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่ 9 แล้ว ถือว่าสิเข้าโค้งสุดท้ายกันแล้วนะครับ แต่ละสำนักก็จับตาให้ดีนะครับ คือแอดวิไลบอกนะครับ บางที่สำนักที่รอโค้งสุดท้ายก็มีนะครับ แล้วก็บางสำนักก็ปล่อยมาคลิปเดียว ก็คือจบเลยนะครับ แต่ละงวดนะครับ เฮาก็ติดตามไว้นะครับ สำหรับเฮียตี๋ป่ามนเฮาก็ปล่อยไปแล้วนะครับ แล้วก็ FC มีคอมเมนต์มาอยู่นะครับ สำหรับดับล่างพ่อกล้วยนะครับ ทางแอดวิไลได้ปล่อยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวบ่แน่นะครับ ทางแอดวิไลก็ว่าสิอัดคลิปลงให้ FC ได้เบิ่งอีกอยู่ สำหรับแนวทางชุดดับบนดับล่างพ่อกล้วยนะครับ FC ก็รอกันหลายนะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาพ่อกล้วยดับอยู่บนล่างกันเลยนะครับ นี่เป็นแนวทางครับ เช้านี้เอามาฝากมาต้อนกัน กับพ่อตี๋นะครับ คุณพ่อคุณแม่คือสิจดทันอยู่นะครับ เพราะว่าแนวทางมีสี่ชุด แล้วก็ตัวกันก็สองชุด ก็แค่หกชุดนะครับ แนวทางเป็นบนล่างนะครับ เอามาฝากมาต้อนกันในเช้านี้นะครับ แล้วก็สายใดที่ว่าเด็ดว่าดัง เฮาก็พยายามนะครับ จับตาเอานะครับ FC แต่ว่าทางแอดวิไลก็คิดว่าเด็ดว่าดังทุกสำนักนะครับ จั่งเอามาฝากมาต้อนคุณพ่อคุณแม่กัน สุดท้ายนี้ให้ FC ทางช่องครับ อยู่ดีมีแฮง สุขๆ หมานๆ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ